อืม โอ้พ่อไปดูพ่อไปดูน่ะ บูดูบูดูปูบูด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 ูบูตัวใหญ่เลยโชว์ตัวด้วยเนี่ย เขามาโชว์ตัวใกล้มากเลย ตัวใหญ่ไหมโอโซน
ตัวใหญ่
นี่แมวปะเนี่ย มันคืออะไร Tiger เสือ tiger ยี่มันแลบลิ้นด้วยแบะแบะ